โอเค record แล้วนะครับ ข้อนี้ วาร์ปท้ายคลิปของเราก็คือบทที่เจ็ดนะครับ CH7 underscore P สี่หนึ่ง นะครับ โจทย์บอกว่าก้อนหินมวล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะครับ ถูกจับไปตั้งไว้ที่ขอบบ่อสูง หนึ่งจุดสาม เมตร ก็คือเดิมก้อนหินอยู่ตรงนี้ แล้วก็จับไปตั้งไว้ที่ขอบบ่อ ครับขอบบ่อคือ สูง หนึ่งจุดสาม เมตรจากจากพื้นนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยก้อนหินให้ตกลงไปในบ่อครับ โดยบ่อมีความลึก ห้า เมตรครับ วัดจากขอบบนสุดของบ่อก็คือจากตรงนี้ครับ ถึงก้นบ่อความลึก ห้า เมตร ห้า เมตร จงหาพลังงานศักย์โน้มถ่วงของระบบก้อนหินกับบ่อน้ำนะครับ ที่สัมพัทธ์กับตำแหน่งของก้อนหินที่ขอบบ่อครับ A ก่อนที่ก้อนหินจะถูกปล่อย ก็คือ เดิมมันอยู่ที่พื้นแล้วก็เอาไว้ที่ขอบบ่อครับ นี้ก่อนที่จะปล่อยถามว่าตรงนี้มันมีพลังงานศักย์เท่าไหร่ อ่ะ ทำเลยแล้วกันนะครับ ข้อ A ทำทีละข้อจะได้ไม่งงครับ A จะได้พลังงานศักย์ครับ U เท่ากับครับ M G H นะครับ ก็แทนค่า M ครับ มวลก้อนหินก็คือ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมครับ G ก็จะเอาจะเอาแบบ เป๊ะๆก็เป็น เก้าจุดแปด เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง โอเค แล้วก็ H คือความสูงนะครับ เมื่อวัดเทียบกับพื้นล่างครับ ในที่นี้ผมให้ reference ที่หนึ่ง อยู่ที่ พื้นตรงนี้นะครับ พื้นก่อนที่จะเอาก้อนหินยกขึ้นไปที่ขอบบ่อ ก็ความสูงตรงนี้เป็น หนึ่งจุดสาม เมตรนะครับ หนึ่งจุดสาม เมตร ก็ คำนวณออกมา จะได้พลังงาน สองจุดห้า สองจุดห้า จูล ให้เป็น ยู เอ ก็แล้วกัน หรือเป็น ยู หนึ่ง สองจุดห้า จูล ข้อ B นะครับ เมื่อก้อนหินตกลงถึงก้นบ่อ ก้นบ่อมีพลังงานศักย์เท่าไหร่ เมื่อก้อนหินตกก้นบ่อมีพลังงานศักย์เท่าไหร่ นี้ก็ ต้องเปรียบเทียบระหว่างตำแหน่งที่สองนะครับกับตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สอง กับตำแหน่งที่สามนะครับถามว่าจากตำแหน่งที่สองลงมาตำแหน่งที่สามเนี่ยมีพลังงานศักย์เท่าไหร่ แล้วก็แล้วแต่เราเลือก reference นะครับผมก็ให้ reference อยู่ที่ตำแหน่งที่สองครับ แล้วก็ตกลงไปตำแหน่งที่สามเป็น จุดสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ข้อ B ก็จะได้ข้อ B ครับ ก็จะเป็น U ครับ U ถ้าเป็น U ที่ ตำแหน่งที่สาม เท่ากับ M G นะครับ แล้วก็เป็น H ในตำแหน่งที่สามนะครับ H ตำแหน่งที่ สาม ก็จะได้เป็นมวลนะครับ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม แล้วก็ G นะครับเป็น เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็ เอช สาม ก็จะวัดจากจุด reference ลงมาข้างล่างครับพอวัดลงมันก็จะติดลบ ตรงนี้ก็จะเป็นลบนะครับห้าเมตร ก็จะได้ พลังงาน ศักย์นะครับตรงนี้เป็นลบ เก้าจุดแปด จูล โอเค นี้ เขียน ไปตรงนี้ดีกว่าจะได้มีที่ สุดท้ายนะ ไปก็ จะเป็นข้อที่ C ครับข้อ C การเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์นะครับ นับตั้งแต่ถูกปล่อยกระทั่งถึงก้นบ่อครับคือเท่าใด คือเท่าใด การเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ ก็เป็นเดลต้า U ครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์เป็น C นะ C นะให้หา การเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ก็คือเดลต้า U เท่ากับพลังงานศักย์ที่ตำแหน่งที่สุดท้ายนะครับ U สาม ลบพลังงานศักย์ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง U หนึ่ง ก็จะเป็นลบ เก้าจุดแปด ก็ลบ สองจุดห้า จูลนะครับ เท่ากับ ลบ สิบสอง จุดสาม จูล โอเค stop.